สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบมาพ้อกับแม่บ้านสวีเดนอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาสวนเนาะพี่น้องเนาะ มาสวน มากินข้าวป่า มาพี่น้อง สิพาพี่น้องมากินข้าว นี่ได้ปลากระป๋องพี่น้อง มามามากินข้าวนำกัน มาสวน มาตัดหญ้า รกมากเลยสวนก็ได้ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย ได้ปลากระป๋อง แบบปลากระป๋องก็บ่ได้ บ่ได้ อ่า อิหยังเกาะ ปรุงอิหยังเลยเดะ กินแบบแกะแล้วก็กินเลยนะ <laughs> แกะแล้วกินเลยพี่น้องนี่ มาเด้อมาเด้อ โอ้ย บ่ได้เอากระดาษทิชชู่มานำ อืม อุ้ย กินข้าวป่า กินข้าวป่า แวะมาสวน ผู้เดียว เลิก เลิกงานมา มื้อนี้เลิกงานมาก็เลย อั่น แวะเข้าสวนเลย อืม อืม มาพี่น้องแซ่บ บ่มีหยังเลยกินเดี่ยวเดียวเลยล่ะ บ่ได้ปรุงบ่ได้หยัง อืม อืม มื้อนี้เลิกงานเร็ว เลยแวะมาถอนหญ้าอยู่สวน มาผู้เดียวพ่อบ้านก็บ่อยู่ อืม หมากแอปเปิลหล่นตุ๊บว่าซั้น พ่อบ้านก็บ่อยู่ พ่อบ้านไปตีกอล์ฟ วันเสาร์ อืม กินแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย กินข้าวป่า บ่ได้เอาหน่อไม้มาต้ม เอ๊ย บ่ได้เอาหน่อไม้มาต้ม บ่ได้เอามาม่ามาต้ม อืม สวนข้างบ้านเขาเจ้า ว่า มาอิหยังเกาะ มาสร้างบ้าน ตรงนี้อยู่สวนก็บ่มีหยังกินดอก มีแต่แอปต้นแอปเปิล อืม อากาศดีเด้อมื้อนี้ เมื่อกี้ไปหม้องเฮ็ดงาน หม้องเฮ็ดงานฝนตกหน่อยหนึ่ง อืม สวนข้างบ้านเขาเจ้ามีต้น อั่น ลูกแพร <chuckles> อยู่หม้องเฮ็ดงานน่ะฝน อั่น ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ กำลังลงเม็ดหน่อยหนึ่ง ฟ้าวขี่รถกลับบ้าน ย้านฝนตกรำ บัดห่ามาฮอด อั่น เมือง อั่น อั่น หม้อง อั่น แม่บ้านอยู่แหมพี่น้อง แจ้งจ่างป่าง <chuckles> แดดเปรี้ยงเปรี้ยง <chuckles> อือ อือ แซ่บคือเก่า อื้อ ผักเบิดใส่เบิดเลย กินแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปรุงดอกกิน เดี๋ยวกินเสร็จแล้วสิกิน อั่น สิเอาส้ม อั่น แอปเปิล กินส้ม มากินส้ม จิ้มกับเกลือ <chuckles> มามาทุกคนกินข้าวเสร็จแล้ว ก็ต่อด้วยหมากส้มซั้นตั่ว ต่อด้วยหมากส้ม หมากส้มก็คือแอปเปิล <chuckles> ไหนล่ะหมากส้มเหรอ <chuckles> นี่ไงหมากส้ม แอปเปิล หมากส้ม ภาษาอีสานกินหมากส้ม กินหมากส้ม กินหมากส้ม อืม ได้ รสดีไปแนวจิ้ม กินหมากส้มก็คือ รู้สึกว่ามีคนมา เหมือนมีใครมาแต่ กินหมากส้ม คือกิน ผลไม้อะไรก็ได้ที่มันเปรี้ยว เรียกหมากส้ม ไม่ใช่ว่า กินส้มนะ เหมือนมีคนมาแต่ เหมือนมีคนมา ก็เลยหันไปมอง เพราะวันนี้มันเป็นวันเสาร์เนาะ คนจะมาสวน อืม จิ้ม จิ้ม รสดี กรอบ อร่อยว่ะ อือฮึ เปรี้ยว มันยังบ่สุก อืม อืม เปรี้ยวมาก เปรี้ยว มื้อนี้มาก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้อง ถอนหญ้าไปหน่อยหนึ่ง มานั่ง มานั่ง พักผ่อน บ่ได้ตั้งใจมาทำงานดอกพี่น้อง บ่ได้ตั้งใจมา อั่น ถือว่ามานอนเล่นพักผ่อน กินข้าวแล้วก็สินอนเล่น อากาศมันดี เป็นอันว่าเดี๋ยวมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่จ้า